สวัสดีครับ ผมเสือ พลัสทรี ออโต้นะครับผมวันนี้เรามาแนะนำเป็นรถ Mitsubishi PajeroSport 3.2 GT 4WD ปี 2009 กันครับ เรามาดูรอบคันกันก่อนครับ ตัวรถคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่อง 3.2 ลิตร ดีเซล สภาพดี ออปชั่นแน่น ราคาไม่แพง น่าใช้สุดๆครับ ต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ดีเซล 3.2 ลิตร 165 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อ รหัสเครื่อง 4M เครื่องดีเกียร์แน่น ขับดีมากครับ สายรถครอบครัว สายรถแคมปิ้ง ถูกใจแน่นอนครับ ต่อไปเรามาดูด้านท้ายกันครับ เบาะหลังสามารถพับได้นะครับ เพิ่มพื้นที่ขนของได้เยอะเลย ถัดมาฝาถังน้ำมันครับ อยู่ฝั่งซ้ายเติมดีเซลครับ ต่อไปภายในครับ ภายในสีเบจเบาะหนังสีเบจเบาะหนังคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ครับ ถัดไปเบาะที่นั่งแถว 2 ครับ กว้างขวางนั่งสบายมาก ดูหรูหราสุดๆ เบาะที่นั่งแถว 3 เช่นกันครับ เด็กๆสามารถนั่งได้สบายเลย ดีเทลภายในนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บาน กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าครับ ถัดมาเป็นพวงมาลัยนะครับ มีแอร์แบ็กด้วย ทางขวาจะเป็นก้านควบคุมไฟเลี้ยวครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นควบคุมที่ปัดน้ำฝน ถัดมาจะเป็นหน้าจอเรือนไมล์ครับ และฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลเกี่ยวกับการขับเคลื่อน4ล้อครับ ถัดมาตรงกลางจะเป็นหน้าจอ Android ครับ 7 นิ้วครับ สามารถต่อบลูทูธ ดู YouTube Google Map Netflix ความบันเทิงครบครับ ตัวรถเรามีแถมติดกล้องหลังมาด้วยครับ ถอยจอดสบายเลย ส่วนต่อมาจะเป็นตัวควบคุมแอร์นะครับ แอร์ออโต้ ถัดมาด้านล่างจะเป็นเกียร์นะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเกียร์ออโต้ ฝั่งขวาจะเป็นตัวเปลี่ยนโหมดเป็นขับเคลื่อน4ล้อครับ ถัดมาด้านหลังเบาะหลังสามารถพับได้ครับ เพิ่มพื้นที่ขนของได้จุใจ รถอเนกประสงค์ดีๆ เหมาะกับการใช้งานขนาดนี้พลาดไม่ได้ครับ ส่วนพี่ๆที่กำลังมองหารถครอบครัวดีๆสักคันนะครับ ต้องคันนี้เลยครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาเพียง 389,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ครับ ซื้อสดไม่มีแวตครับ ถ้าเกิดว่าชอบเจ้าคันนี้รีบติดต่อด่วนครับ ก่อนจะติดจองห้ามพลาดครับ ยังไงฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ